ปีใหม่มานะครับไม่เคยเห็นพี่ทศบินเลยนะครับ โอ้โหปีใหม่นี่เขาเริ่มมาด้วยความมั่นใจนะครับพี่ทศ นี่นะครับดูเขามั่นใจมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาไปติดเชื้อน้องแม็กซ์หรือว่าใครมานะครับเขาบินแบบนี้นะครับผม ไม่ได้เจอกันประมาณ2 เดือนนะครับโหบิน อยู่แถวมะม่วงนี่แหละครับเนี่ยดู นั่นไงครับ นี่นะครับผมบอกแล้วนะครับพอมันมีการเชือดเฉือนมีการพัฒนานะครับ ทุกคนก็ พยายามที่จะ ให้มันมีความตื่นเต้นนะครับ โอ้โห ของแท้นะครับ ไม่กล้าคุยกับแกเลยนะครับกลัวแกต้องใช้สมาธินะครับผม เงียบไปทั้งสนามเลยครับเมื่อกี้ยังเฮฮาเลยครับเสียวครับ นี่มีเติมด้วยโอ้โห ของแท้นะครับดู นี่เรา F16 พี่กุ้งนะครับนูนอีกลำนึงพี่เฟิร์สนะครับดู ยิ้มเลยนะครับพี่เฟิร์สพี่กุ้งยิ้มเลยนะครับ เขายิ้มเลย เอ้ยทำแบบนี้เหรอครับ ถ้าคน รู้จักกันเขาเรียกว่า พี่ทศเปลี่ยนไปนะครับ นี่นะครับ ปกติเขาจะบินเรียบร้อยนะครับพี่ทศเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเริ่มมีความห้าวนะครับ สงสัยจะเป็นเพราะรีโมทสีปอร์เช่นะครับเขียว เหลืองนะครับนี่ครับ ปกติเขาทำสูงนะครับในนี้ลงมาเกือบ3 เท่าแน่นอนครับ เฮ้ยเฮ้ยท่านี้ไม่เคยเห็นไอ้สไปรัลขาขึ้นนะครับ โอ้โห จิตใจ ของแท้ของแท้ ขนาดวันเด็กนะครับเนี่ย